หญิงในชุดสีดำ คุณผู้ช่วยยังไม่กลับเหรอคะ ผมเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินเสียงหวานของวารุณี และเห็นหล่อนยิ้มอยู่ตรงหน้ามุมโต๊ะทำงานของหล่อน ซึ่งห่างจากโต๊ะของผมแค่2 ก้าว อีกนานครับ งานของผมค้างอยู่เยอะ หล่อนพยักหน้านิดๆอย่างรับรู้ แต่ผมก็ทันเห็นแววตาของหล่อนฉายความผิดหวังออกมาแวบหนึ่ง ก่อนจะฉวยกระเป๋าถือแล้วก้าวออกจากห้องทำงานไป ผมก้มหน้าลง ชำเลืองมองนาฬิกาข้อมือ 17:05 น.แล้ว ก่อนที่ผมจะหยิบปากกาขึ้นมา บันทึกความเห็นเกี่ยวกับการให้สินเชื่อแก่ลูกค้าต่างจังหวัด ที่ผู้แทนสาขาเสนอมา ซึ่งเมื่อกี้นี้ผมได้เขียนความเห็นไปหลายบรรทัด แล้วบังเอิญวารุณีขัดจังหวะเสีย ผมก็ได้ยินเสียงคุณทรงชัยผู้เป็นหัวหน้าแผนกของผม พูดข้ามโต๊ะมา ซุ้มเสียงฟังเลิงล่าแกมหยอกเย้า คุณนี่ใจหินจริงๆเลยนะเกรียง ผมหันไปแล้วถามอย่างข้องใจ ใจหินยังไงครับ คุณไม่รู้เลยเชียวหรือว่า คุณวารุณีถามคุณทำไม ทุกเย็นก่อนเธอจะกลับบ้านน่ะ ก็คงถามตามมารยาทมั้งครับ เพราะเธอถือว่าตัวเองเป็นลูกน้องผม อ้าว แล้วผมล่ะ ผมเป็นหัวหน้าแผนกใหญ่ที่สุดในห้องนั่งหัวโดอยู่นี่ คุณจะเป็นผู้ช่วยของผมด้วยซ้ำ ถ้ารักษามารยาท เธอก็ต้องถามผมก่อนสิ ถึงจะไปถามคุณ ผมนั่งอึ้ง จำนนต่อเหตุผลของหัวหน้า ผมจะบอกให้ คุณพรชัยพูดต่อ ยายวารุณีถามเพื่อให้คุณชวนเธอกลับออกไปพร้อมกัน แต่คุณไม่เคยมีเยื่อใยต่อเธอ นึกแล้วน่าน้อยใจแทนเธอชะมัด โถ หัวหน้า ก็พูดเป็นเล่นไปได้ ผู้หญิงสาวๆสวยๆที่ไหน จะมาสนใจพ่อม่ายเมียตายอย่างผมล่ะ คนหนุ่มที่คร่ำเคร่งจัดการทำงาน ก็มักจะเป็นอย่างคุณนี่แหละ เป็นยังไงหรอครับ ผมชักจะอยากรู้ ขอโทษนะ ภาษาเด็กยุคใหม่เขาเรียกว่าไอ้ซื่อบื้อ อ้าว แปลว่าซื่อจนเซ่อ หรือว่าเซ่ออย่างซื่อๆ ลูกชายผมมันแปลให้ฟัง เพราะผมงงได้ยินที่พวกเขาพูดกัน ผมนั่นหรือซื่อบื้อ ผมถามขำๆ ก็ใช่สิ สาวๆสวยๆความรู้ก็ดี ยายวรุณีทอดสะพานให้มันเดิน คุณก็ยังไม่เดินข้าม นั่นผ่าว่ายน้ำข้าม อย่างนี้ไม่เรียกว่าซื่อบื้อเราจะเรียกว่าอะไร โอ้เซ่อบริสุทธิ์ก็ไม่เลวนะ ผมเก็บปากกาปิดแฟ้มงาน เพราะการพูดคุยชักออกรส แล้วขณะนั้นก็เหลือเพียงผมกับคุณทรงชัย2คนเท่านั้น ในห้องทำงานที่มีอยู่4โต๊ะ คือคุณทรงชัยหัวหน้าแผนก ผมผู้ช่วยหัวหน้าแผนก วารุณีประจำแผนก หรือที่พวกเรามักจะเรียกเสียโก้ว่า เลขาของแผนก แล้วก็มีเด็กสาวอีก1คนเป็นพนักงานพิมพ์ดีด ซึ่งกลับไปก่อนวารุณีแล้ว หัวหน้ายังไม่ได้อธิบายให้ผมฟังเลยว่าผมซื่อบื้อยังไงตรงไหน เรื่องการทำงานน่ะคุณเก่งและขยัน ก้าวหน้าในสายงานแน่ๆ ไม่ต้องห่วงแต่เรื่องผู้หญิงนะสิไม่เอาไหนเลย ถ้าผมยังหนุ่มแล้วรูปหล่อพอสมควรอย่างคุณนะผมควงยายวรุณีกลับออกไปทุกเย็นแน่ๆรับรองได้เลย นี่อะไรปล่อยให้ผู้หญิงเขาถามเก้ออยู่ทุกๆเย็น ซื่อบื้อด้วยใจหินด้วย ผมหัวเราะเบาๆบอกไปจากใจจริง ผมไม่ได้นึกอะไรกับวารุณีเลยจริงๆครับ แล้วก็ไม่อยากเชื่อได้ว่าพ่อม่ายอย่างผมจะมีผู้หญิงมาชอบ ผู้หญิงสมัยนี้ชอบพ่อม่ายนะผมจะบอกให้ อีพวกหนึ่งชอบผู้ชายอาวุโส ที่มีตำแหน่งสูงๆเงินดีๆนั่นนะผมเข้าใจครับ ผู้ชายตำแหน่งสูงๆหรือว่าเงินดีๆน่ะ ย่อมให้ความโก้และความสุขสบายได้ แต่พ่อม่ายเมียตายผู้หญิงเขาจะเอาไปทำไมครับ อ้าว เขาถือว่าผ่านประสบการณ์ชีวิตมาแล้วและอาจจะมีมรดกของเมียตกทอดมาด้วยมั้ง <laughs> ผมพลอยหัวเราะไปด้วย เอ้า ผมกลับบ้างแล้ว เดี๋ยวคืนช้าผิดเวลาเดี๋ยวอีแก่เมียผมตั้งคณะกรรมการสอบสวนอีก แหมผมอิจฉาความเป็นพ่อม่ายเนื้อหอมของคุณจริงๆพอคุณทรงชัยออกจากห้องไปแล้วผมก็เก็บข้าวเก็บของเข้าลิ้นชัก มองดูนาฬิกาข้อมืออีกครั้งหนึ่ง 18 นาฬิกาตรงเผง ผมก้าวไปที่หน้าต่าง แหย่ม่านสีเขียวเข้มและมองลงไป ตรงข้ามกับอาคารที่บริษัทผมตั้งอยู่เป็นสวนสาธารณะ ทุกเช้าและเย็นจะมีคนมาวิ่งจ็อกกิ้งรำมวยจีนและกายบริหารต่างๆรวมทั้งหนุ่มๆสาวๆจะมานั่งพลอดรักกันเป็นคู่ๆดูน่าชื่นตาไม่น้อย แต่ผมกวาดตามองที่แนวต้นตะเบบูย่าหรือชมพูพันทิพย์และลดสายตาลงสู่แถวเก้าอี้ยาวที่ตั้งอยู่ใต้ร่มตะเบบูย่าเป็นหย่อมๆมาแล้ว ผมเผลอตัวพึมพำบอกตัวเอง แต่งชุดดำทุกเย็นไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนเธอจึงจะออกทุกข์นะ ผมยังคงจ้องมองอยู่ที่ภาพของผู้หญิงในชุดสีดำ ซึ่งนั่งอยู่ที่เก้าอี้ยาวตัวหนึ่ง ผมเห็นหล่อนมานั่งที่เก้าอี้ตัวนี้เป็นประจำติดต่อกันเกือบ2 เดือนแล้ว เหตุที่เห็นเพราะว่าผมมักจะทำงานจนมืด ประมาณ6 โมง แล้วก่อนออกจากห้องผมเป็นต้องเดินมาเปิดม่านหน้าต่างดูสภาพภายนอก มันเป็นความเคยชินของผมมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ก่อนนู้นผมเปิดม่านมองดูสภาพการจราจรบนถนน หน้าบริษัทว่ารถติดมากหรือเปล่า ถ้าติดมากผมมักจะทำงานต่ออีกพักหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้ผมเปิดม่านดูเพื่อมองผู้หญิงในชุดสีดำคนนั้น หล่อนชื่อจันสุดา แต่ผมชอบเรียกหล่อนสั้นๆว่าคุณจัน เมื่อหล่อนมาแล้วผมก็พร้อมที่จะลงไปหาหล่อน เช่นเดียวกันแทบทุกวันของ1 เดือนที่ผ่านมา สวัสดีครับคุณจัน ค่ะเชิญนั่งสิคะคุณเกลียง เราทักทายกันเช่นนี้จนกลายเป็นประโยคตายตัวแทบทุกเย็นย่ำที่พบกัน งานมากไหมคะวันนี้ จันสุดาถามดวงหน้าขาวเผือดนั้นมีรอยยิ้มบางๆเหมือนเดิมแล้วครับ เพราะถ้างานน้อยผมก็ทำให้มากเสมอ ผิดกับคนอื่นที่พยายามลดงานของตัวเอง คงเป็นเพราะว่าคุณไม่ต้องเสียเวลากับเรื่องอื่นๆใช่ไหม คุณจันคงหมายถึงเรื่องครอบครัวใช่ไหมครับ ผมรู้สึกใจแป้วนิดๆเมื่อย้อนถามออกไป เพราะผมอดคิดถึงพวงทิพย์ภรรยาที่ล่วงลับไปแล้วไม่ได้ ค่ะขอโทษนะคะ ถ้าทำให้คุณสะเทือนใจ อ๋อไม่หรอกครับเพราะภรรยาผมเสียชีวิตไปนานแล้วเกือบ3 ปีแล้วล่ะครับ ผมตอบไม่ตรงกับความรู้สึกในหัวใจ ผมทำใจได้แล้วครับคุณจัน ผู้ชายมักเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ ตัดใจปลงใจ ลืมเลือนได้ง่ายมาก อาจจะเป็นเพราะผู้ชายมีจิตใจหยาบกร้านกว่าผู้หญิงมั้งครับ ก็ดูอย่างคุณจันสิ ฝังใจกับความรักความหลังไม่รู้ถ่ายถอนเลย หล่อนหลบสายตาผมวูบและถามเบาๆคุณเกลียงหมายความว่ายังไงคะ การไว้ทุกข์ของคุณนะสิครับเมื่อไหร่คุณจะออกทุกข์เสียที ไม่สวยหรอคะชุดดำเนี่ย ผมว่ามันไม่สมกับ ขอโทษนะครับ ไม่สมกับความสาวความสวยของคุณน่ะ น่าปลื้มนะคะ คำชมของพ่อไม้ ฉันอยากให้ภรรยาคุณได้ยินด้วยเหลือเกิน ผมยิ้มปราบเจ็บแปลบเข้าในหัวใจ ผมว่าวิญญาณของพวงทิพย์อาจจะได้ยินแล้วก็ได้นะครับ เพราะหล่อนรักผมมากและเราจากกันก่อนกาลเวลาอันควร จันสุดาหัวเราะเสียงหวานใส จนผมฟังแล้วหนาวเยือก เมื่อไหร่คุณเกรียงจะแต่งงานใหม่ล่ะคะ คราวนี้ผมสะดุ้ง ผมยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยครับ แต่ถ้าผมจะต้องคิดเมื่อไหร่ผมจะ อะไรคะ ผมจะนึกถึงคุณจันก่อนคนอื่นเลย หล่อนหัวเราะอีกครั้งหนึ่ง หวานสะท้านทรวงยิ่งกว่าครั้งที่แล้ว คุณจันหัวเราะเยาะผมละมั้ง ฟังไม่ออกจริงๆเหรอคะว่าผู้หญิงเยาะหรือว่าแฝงความในอะไรไว้ ผมไม่กล้าเข้าข้างตัวเองครับ จันสุดาเมินมองไปทางสระน้ำที่เรียบกริบ สีเขียวใสของผิวน้ำทำให้รู้สึกเย็นฉ่ำชื่นใจและสบายตา ผมลอบมองเหลียวหน้าของหล่อน รูปร่างสวยสะจับใจนัก ที่ประทับความทรงจำของผมมากที่สุด ก็คือดวงตากลมโตที่มีแววเศร้าแฝงอยู่ ผิวของหล่อนเผือกจนดูเหมือนขาวซีด และเด่นสะดุดตาเมื่อวงหน้าถูกล้อมด้วยเรือนผมสีดำสนิท แล้วยังปิดด้านล่างด้วยเสื้อสีดำสูงจรดลำคอ และดูเหมือนดวงจันทร์คืนเพ็ญที่ลอยอวดโฉมอยู่ท่ามกลางวงล้อมของเมฆสีดำสนิท งามจนผมลืมไม่ลง เคยเก็บไปรำลึกถึงก่อนนอนแทบทุกคืน แต่ผมยังไม่กล้าเปิดเผยความในใจต่อหล่อน เกรงจะเสียมารยาท เพราะหล่อนยังอยู่ในชุดสีดำไว้ทุกข์ และเพราะเห็นว่าหล่อนยังไว้ทุกข์ ทั้งที่ยังมีท่าทีซึมเศร้าหมองเป็นนิด ผมจึงไม่กล้าเชิญชวนหล่อนออกไปเที่ยวเตร่หรือรับประทานอาหารค่ำด้วยกัน ได้แต่นั่งคุยกันจนมืดสลัว และผมจึงออกปากลากลับก่อนทุกครั้ง เพราะหล่อนบอกว่ายังอยากจะนั่งต่ออีก ความสุขุมเยือกเย็นและดูเป็นผู้ดีของหล่อน ทำให้ผมไม่กล้าที่จะเซ้าซี้ขอขับรถไปส่งหล่อนที่บ้าน ได้แต่หันมาโบกมือให้เมื่อผมเคลื่อนรถออกจากบริเวณถนนหน้ารั้ว ซึ่งมองเข้ามาเห็นหล่อน เป็นเช่นนี้เรื่อยมาตั้งแต่เริ่มรู้จักกัน แต่ค่ำคืนนี้ผมพยายามรวบรวมความกล้าหาญและเอ่ยถามหล่อน คุณจันครับ เมื่อไหร่คุณจันจะอยู่ในชุดอื่นบ้าง เบื่อตามากใช่ไหมคะ หล่อนตอบเหมือนเล่นลิ้น แต่ซุ้มเสียงกลับเศร้าสร้อย ไม่เบื่อตาหรอกครับ เพียงแต่ผมมีความรู้สึกว่าชุดสีดำของคุณจันเนี่ย เป็นเสมือนกำแพงมหึมาที่ขวางกั้นผมอยู่ ขวางกั้นอะไรหรอคะ ความเป็นมิตร มิตรที่สนิทสนมกว่านี้ เพียงเท่านี้ก็น่าพึงพอใจแล้วไม่ใช่หรอคะสำหรับเรา ถ้าหมายถึงคุณจันด้วย ผมด้วย ก็คงจะไม่ใช่หรอกครับ เพราะผมไม่ได้พึงพอใจเพียงแค่นี้ หากคุณจะอนุญาตให้ผมพูดอะไรต่อไปอีก ผมคงสบายใจขึ้น ค่ะ อนุญาตค่ะคุณเกรียง หล่อนตอบอ่อนโยน ผมสูดหายใจเข้าเต็มปอด มีความรู้สึกเหมือนครั้งที่บอกรักตอนพวงทิพย์ คุณจันครับ ผมอยากจะรอวันที่คุณจันออกทุกข์แล้ว เมื่อวาระนั้นมาถึง ผมจะบอกกับคุณว่าผมอยากเริ่มต้นชีวิตอันอบอุ่นครั้งใหม่ ถ้าคุณไม่รังเกียจพ่อไม้อย่างผม คุณเกลียงคะ หล่อนแทรกขึ้นกลางคัน ขอบคุณนะคะ ฉันเข้าใจความรู้สึกที่คุณมีต่อฉัน แต่ทำไมล่ะครับ ผมใจระทึก ฉันเกรงว่าคุณจะรอฉันนานเกินจะรอได้ ทำไมอ่ะ ชุดสีดำคงจะอยู่กับตัวฉันไปอีกนานแสนนาน คุณจันคงรักสามีของคุณมากนะ ผมถามเป็นในๆเพราะมั่นใจเหลือเกินว่าหล่อนคงไว้ทุกข์ให้แก่สามี จันสุดาพยักหน้าเนิบๆค่ะ คุณเกลียงเข้าใจไม่ผิด สามีของฉันเป็นผู้ชายที่ฉันรักมาก เรารักกันตั้งแต่เรียนปีแรกในมหาวิทยาลัย ส่วนเขาอยู่ปีสุดท้ายของโรงเรียนนายร้อย หลังจากฉันรับปริญญาไม่ถึงปีเราก็แต่งงานกัน ชีวิตครอบครัวของเรามีความสุขมากนะคะ แม้ว่าเขาจะต้องถูกโยกย้ายไปประจำกรมกองในต่างจังหวัดบ่อยๆ แต่ความรักของเราไม่เคยจืดจาง เราจากกันโดยไม่มีโอกาสล่ำลาเลย ตอนนั้นฉันทำงานอยู่ในบริษัทที่กรุงเทพนี่เอง ส่วนเขาอยู่ชายแดนเป็นพันตรี คุณจันอย่าเล่าต่อเลยครับ มันจะเพิ่มความโศกเศร้าให้แก่คุณเปล่าๆ ผมขอโทษด้วยที่เป็นต้นเหตุให้คุณต้องรื้อฟื้นความหลัง วันหนึ่งข้างหน้า หล่อนพูดเสียงเครือแผ่ว คุณเกลียงจะเข้าใจฉันมากขึ้นกว่านี้ ผมแอบมีความหวัง ครับ ผมจะรอวันนั้นนะครับ และคืนนั้นผมฝันถึงจันสุดางามสดสวยอยู่ในชุดสีขาว ไม่ใช่ชุดสีดำที่ผมเห็นแทบทุกเย็นย่ำอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา คุณเกลียง เสียงคุณทรงชัยเรียกข้ามโต๊ะมา ค่ำนี้เราไปหาเหล้ากินกันดีกว่า ผม อะไรกัน เมื่อกี้นี่ยายวรุณีชวนคุณไปกินข้าวเย็นคุณก็ไม่ไป นั้นผมพอจะเข้าใจว่าคุณไม่อยากยุ่งกับผู้หญิง เพราะว่ายังลืมเมียไม่ลง แต่ปฏิเสธไม่ไปกินเหล้าเนี่ย สงสัยแฮะ คุณเป็นยังไงไปแล้ว หรือว่ามีนัดกับผู้หญิงอื่นที่ไม่อยากให้พวกเราในบริษัทรู้ ผมสั่นหน้าแล้วหัวเราะ ระวังนะคุณเกลียง เอาแต่คล่ำเคร่งทำงานประสาทจะกิน ผมไปซดเหล้าเพลินๆดีกว่า คืนนี้เมียผมไปงานเลี้ยงรุ่นนักเรียนเก่า สงสัยตอแหลเอ้ย สังสรรค์กันดึกแน่ๆ ว่าไงล่ะ ไปฟาดเหล้าเคล้าหมอนวดอ้อๆกันดีกว่านะ ผมสั่นหน้าปฏิเสธอีกครั้ง คุณทรงชัยเดินมาตบไหล่ผมเบาๆ เหมือนพี่ชายที่เอ็นดูน้องนุ่ง แล้วออกจากห้องไป ผมมองนาฬิกาข้อมือเกือบจะ6 โมงแล้ว รีบลุกออกไปแย้มม่านหน้าต่างมองออกไปตามความเคยชิน ความขุ่นมัวรุมๆขึ้นมาทันที เมื่อเห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่ที่เก้าอี้ยาว ใต้ร่มตะเบบูย่า ที่ผมกับจันสุดานั่งคุยกันแทบทุกวัน ผมแล่นเลี้ยวออกจากห้องทำงาน ด้วยความรู้สึกที่ร้อนรนและขุ่นใจอย่างประหลาด ผมบอกตรงๆว่า อารมณ์ผมมันรุ่มร้อนและหงุดหงิดยิ่งขึ้น เมื่อไม่เห็นจันสุดาที่เก้าอี้ประจำตัวนั้น หล่อนคงเห็นชายแปลกหน้าคนนั้นมานั่งอยู่ก่อนแล้ว จึงได้เลี่ยงไปทางอื่น เมื่อผมลงจากรถเก๋งที่หน้ารั้วสาธารณะ ผมมองเข้าไปเห็นชายคนนั้นลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างช้าๆ แล้วดุ่มเดินไปทางหลังแนวต้นตะเบบูยา อึดใจนั้นร่างสูงสง่าในชุดสีเขียวเข้มนั้นก็หลับตาไป ผมสะดุดใจกึก ชุดสีเขียวเข้ม ทหาร ผมหนาวเย็นเยือกทั่วแผ่นหลัง แล้วพริบตาเดียวผมก็แล่นเลี้ยวมาถึงเก้าอี้ยาวตัวนั้น เหลียวมองหาจันสุดาไปทั่ว แต่ไม่มีแม้เงาของหล่อน ผมเบิกตาโพลงเมื่อมองไปเห็นช่อดอกไม้สด วางอยู่บนเก้าอี้ยาวตัวนั้น เป็นดอกกุหลาบขาวทั้งกำจัดไว้งดงาม ผูกไว้ด้วยริบบิ้นสีดำเรื่องระยับ สายตาผมพุ่งไปที่การ์ดเล็กๆซึ่งผูกติดกับชายริบบิ้น ผมนึกไปถึงชายร่างสง่างามในชุดสีเขียวเข้มคล้ายกับเครื่องแบบทหาร เหงื่อซึมจนฝ่ามือผมชื้นไปหมด แต่เนื้อตัวกลับหนาวสะท้าน จันสุดาคงมาแล้ว ผมคิดในใจ ช่อดอกไม้นี้เขานำมาฝากสามีของหล่อนพันตรีคนนั้น ผมตัดสินใจหยิบช่อดอกไม้ขึ้นมา แล้วเขม้นมองตัวอักษรที่เขียนอยู่บนการ์ดแผ่นนั้น น้องจันที่รักสุดชีวิต พี่มานั่งรำลึกถึงน้องณเก้าอี้ใต้ร่มตะเบบูย่า ที่เรามานั่งคุยกันครั้งสุดท้าย ก่อนที่น้องจะจากพี่ไปอย่างไม่มีวันกลับ ขณะที่พี่ติดราชการสนามอยู่ที่ชายแดน ดอกตะเบนบูย่าสีม่วง ร่วงพลูลงมาเมื่อสายลมกระโชกระลอกหนึ่ง ผมเหลียวมองรอบกาย แต่ไม่พบผู้หญิงในชุดสีดำ จบ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดีอย่าเจอผี ก็แล้วกัน